สวัสดีชาวTheGNgamerท่านด้วยนะครับ วันนี้ เราก็มา จะพูดนะครับเรื่อง Skype ก็คือ ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวกับเพื่อนเท่าไหร่นะฮะก็คือคนที่แอด Skype มานะครับผมขอความกรุณาด้วยนะฮะก่อน call เนี่ย กรุณาทักผมมาก่อนนะฮะว่ามีเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ คือยังไงถ้าเกิดเป็นเรื่องสั้นก็พิมพ์เอานะฮะถ้าเกิดเป็นเรื่องยาวก็พยายามบอกผมนะครับผมจะได้พยายามบางครั้งผม call กับเพื่อนอยู่ไงนะครับ แล้วก็ผมทิ้งเพื่อนไม่ได้นะ ถ้าเกิดไปรับคุณเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ชวนเล่นนั่นเล่นนี่เดี๋ยวก็เรื่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ เรื่อง ขอร่วมรายการ ขอร่วมรายการเนี่ยมันต้องรออะไรนะกิจกรรมนะครับ เราจะทำการจัดกิจกรรมคัดเลือกกันเองนะเพราะว่า คนที่ขอร่วมรายการเนี่ยไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวนะครับ อย่าลืมนะฮะก็ อย่างที่บอกแหละมันไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวนะฮะก็คือมันจะขอมาทีหนึ่งนี่ คือขอหลายคนมากนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้ยิ่งไม่มีอะไรถ่ายด้วยบางคนก็ทำ map มาให้ผมเองบางคนก็ อะไรอะเอา map เก่าๆมาให้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูก่อนนะว่าจะถ่ายอะไรก็ นี่แหละฮะมารยาทการใช้ Skype นะครับ ก็คือก่อน call ผมเนี่ยให้ทักก่อนว่ามีเรื่องอะไรนะฮะ และต้องเป็นเรื่องยาวด้วยนะครับ ถ้าเกิดจะ call แต่ถ้าเกิดเป็น เรื่องเล็กๆเนี่ย ขอร้องให้พิมพ์เอานะฮะเพราะว่า ก็คือ call เนี่ยไม่ได้มีคุณคนเดียวนะครับ ที่ call มาคือมัน call มาทีนึงเนี่ย ปื๊ด ส่งปรี๊ดเลยนะฮะ call มาบางครั้ง call มัน4 call 4กลุ่มติดกันน่ะ แล้วผมเข้าไปเคลียร์ไม่ได้จริง เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดคุณจะ call ถ้าเกิดคุณไม่ทักและ call มาเลยคือผมจะไม่รับนะครับผมก็จะไม่รับเลยผมก็จะปล่อยเลยนะฮะก็เล่นเกมของผมต่อไป <laughs> นะฮะ ก็ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ฝากไว้แค่นี้นะฮะก็ ขอบ๊ายบายเพียงแค่นี้นะครับผมส่วนเรื่องคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพวันหลังนะครับตอนนี้กำลังปั่นอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับปั่นหรือไม่ปั่นไม่รู้ก็เจอกันนะครับขอบ๊ายบายเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ